อ่ะพูดถึงงานการร่วมงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างคะเห็นมีเป็นโชว์พิเศษมาด้วย
ก็
ครับ
ครับผม <laughs> เป็นเป็นโชว์โชว์ครับก็
เป็นโชว์สุดพิเศษจริงๆครับ เป็นโชว์นี่ไงได้เปิดตัวเพลงใหม่ในไอ้แบบต่อสายตาครั้งแรก
อ่าได้ได้ได้ร้องเพลงใหม่ครับ แล้วก็ได้ร้องเพลงแรกที่ร้องด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะกับการฝึกซ้อมมันมีเวลาฝึกซ้อมเหรอ
ใช่
ก็ เอาตรงๆก็เข้ามาก็คือซ้อมนะ
ทุกที่คือสนามซ้อม
ครับ ครับผมใช่ก็มีเวลาซ้อมประมาณ
ใช่
ยี่สิบนาทีครับ
นะ
ครับ
อ่ะวันนี้มาร้องวอลแวร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วมีคนช่วยร้องด้วยเป็นยังไงบ้าง
ดีนะครับ ดี เพราะว่าร้องคนเดียวแล้ว
<laughs>
เหงา เหงาครับเหงา
ใช่
เป็นไงคะร้องถูกใจไหมคะ
ใช่ฮะ
อ่า
ฮะ
ถูกใจไหม
ร้องถูกใจไหม
ถูกใจถูกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเนี่ย ผมให้เขาร้องคนเดียวเลย
อ่า
<laughs> แล้วก็
อ๋อได้เพลงใหม่แล้วไง <laughs> มันก็ค่อยๆเออ
แล้วเดี๋ยวผมก็
คนเดียวไหวไหมหยิ่นคนเดียวไหวไหมคะวอลแวร์
เอ้ยไปร้องด้วยกัน อะไรนะครับ โอ้โหไม่น่าไหวแล้วมันมีท่อน high note สุดๆไปเลยไม่น่าไหวครับ
อันนี้เมื่อกี้ได้ฟังเพลงใหม่ของพี่เป็นไงบ้างเอ๊ะของเราเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะผมว่าดีเนื้อ ฟังเรื่อยๆก็ติดหูเหมือนกันนะ
อื
ใช่
มมีแอบช่วยโปรโมทไหม
อะไรนะ
มีแอบช่วยโปรโมทไหมคะ
ผมหมดเลยเราไม่ต้องแอบหรอก
อ่า อือฮึเป็นไงกระแสตอบรับเพลงใหม่
ผมก็ดีดีครับ รู้สึกดีใจที่ทุกคนฟังเพลง แล้วก็มีการเอ่อวิเคราะห์กันใน Twitter ครับว่าทั้ง เอ็ม วี ทั้งเนื้อร้องทั้งเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่คนฟังเพลงเรา แบบจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบ ฟังไปเพลิดเพลิน แต่ว่ามันมันฟังกันจริงกันจังเลยฮะโอเคครับรู้สึกดีใจฮะ
เราได้มีส่วนร่วมไหมคะกับเพลงนี้
คือต้องบอกว่า ต้องบอกว่าเพลงเนี้ยแต่งมาเมื่อสองปีที่แล้วครับ ที่เราคุยกันใช่มันมันมันเริ่มตั้งแต่เมื่อนานมาแล้วครับ แล้วก็ ตอนนั้นเรา เหมือนดิวกันอะไรมันยังไม่สมบูรณ์ยังไม่เสร็จนะครับ
อืม
แต่เราเพลงนี้ก็เลยปล่อยหายไปเลยตอนนั้นคุยกันเรื่อง เอ้ย อยากร้องเพลงช้าที่มันเป็นเพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็แต่งไว้เสร็จแล้วเราไม่ได้มีโอกาสมาร้อง แล้วพอ พอมาตรงเนี้ยผ่านไปสองปีอะ เรื่องราวต่างๆก็ก็ผ่านไปแล้วก็เขาก็กลับใหม่ ก็คือพี่พลอยวงเอ้ยค่ายนีออนนะครับ
อืม
เขาเลยบอกว่า เออ มีเพลงที่แต่งไว้ให้นะ
อืม
อยากอยากจะร้องอยู่ไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยถามว่า เฮ้ย เพลงนี้มันผ่านมาสองปีแล้วนะทำไม ความหมายมันก็ดีทำไมพี่ไม่ให้คนในค่ายร้องไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า เออ เพลงเนี้ยแต่งให้วอโดยเฉพาะเลยก็อยากให้ร้อง เราก็เลยแบบเหมือนเป็นตัวแทน ต่างๆ ที่ร้องเพลงที่เขาตั้งใจแต่งเพื่อเราโดยเฉพาะเลย แล้วก็ ทั้ง เอ็ม วี ทั้งอะไร ผมรู้สึกว่าผมเป็น เป็นศูนย์รวมแล้วกัน
อ่า
คนที่ทำงานอาร์ต งานวิดีโอ งานเพลง งานศิลปะอะไรต่างๆ รวมแล้วให้ผมเป็นคนกระจายแล้วกันนะฮะ ใช่
มันมีท่อนไหนที่ยากสำหรับเพลงนี้บ้างคะ
ท่อนไหนที่ยาก โอ้โห เพลง เพลงนี้เป็นเพลงที่ยากมากที่สุดที่ผมเคยร้องแล้วอะมันเพราะว่ามันมีท่อนที่เสียงมันสูงแล้วก็ต่ำเป็นเป็นแบบมันไม่ได้ไล่โน้ตนะครับ มันมัน ปึ๊บแล้วก็สูงขึ้นไปเลยก็ก็ยากยากมากครับท่อนที่สูงสูง ครับ
เอ็ม วี เราก็แบบอืมแฟนๆก็แอบตีนะแอบเตรียมไม้ตีเหมือนกันกับเสื้อพงเสื้อผ้าเออมันดูแบบอืม
ครับ
<laughs> เป็นไงคะไม่เห็นแบบตีบ้างไหมเหมือนเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยอ่ะออกในเออ
เฮ้ยมันเป็นผมว่ามองเป็นงาน art มันก็ดีแหละมันมีจริงๆผมว่ามันมี Easter egg หลายๆอันมากๆเลยแบบตอนที่ผมได้ดูครั้งแรกผมก็เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะแล้วก็แบบยังไม่ get ไงแต่พอเขาได้อธิบายแล้วก็ โหมันมันว้าวแบบว้าวเฮ้ยมันซ่อนเข้าไปจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าดีนะแล้วแต่ละอันมันมีความหมายหมดอ่ะก็แล้วเขาตีความกันออกหมดยัง ยังใช่ปะ
คือจริงๆแล้วอ่ะมันคือเราตั้งใจทำ ไปในแบบที่เราตั้งใจนี่แหละแต่ว่า คือลองคุยกันกันกับทีมงานดูเขาบอกว่า เราเป็นคนทำงานศิลปะเมื่อเราทำไปแล้วก็ถือว่าเราตายไปแล้วก็คือให้คนดูเป็นคนตีความจากประสบการณ์อะไรในตัวเขาเองไม่ว่าจะตีความไปในทางไหนอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็ถูกในมุมมองของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรผิดถูกอะฮะ
อืม
อืม
แสดงว่ามันเป็นทริคหรือเปล่าในการทำ เอ็ม วี ให้แบบหลายๆคนต้องกลับมาดูหลายๆรอบหลายๆรอบเพื่อตีโจทย์ใน
อืม
เอ็ม วี นี้
ใช่ผมว่าผมว่า
เป็นเป็น trick เหรอคุณยอมรับว่าเป็น trick เหรอ
ไม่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 หมายหมายถึงว่า พลิกไหมไม่รู้แต่ว่าผมชอบ เอ็ม วี นี้มากๆครับแล้วผมดูบ่อยเพราะว่าผมชอบที่จะ พอพอดูไปเรื่อยๆเราก็จะคิดเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ
อ่า
เหมือนทำงานกับลีออนจนแบบว่าเขารู้ใจเราหรือเปล่าว่าเราชอบแบบไหน
ก็ก็อาจจะใช่นะเออ ใช่ใช่เหมือนเป็นเพลงที่ผมแบบถูกใจเลยอะครับ
หลังจากนี้จะมีเพลงแบบคู่ออกมาร้องด้วยกันบ้างไหมอ่ะ
เอ่อก็อืม
อาจจะมีก็ได้ครับอาจจะมีก็ได้
อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีหรืออาจจะไม่มี
แสดงว่าต้องแอบให้หลุด spoil แล้วนะ
อะไรนะครับ
หลุด spoil มาหน่อยไหมพี่มีอะไรหรือเปล่า
ดู spoil ใช่ไหมเพลงก่อนก็คืออ้อนไม่เก่ง
อ่า
แต่เพลงต่อไปก็คืออ้อนเก่งสุดๆเออ
ใช่ อ๋อเวอร์ชันสอง
เวอร์ชันสองอ้อนเก่งสุดๆอ่า
อาจจะอ้อนเก่งสุดๆครับ อะไรครับเนี่ย
อ่ากับงานซีรีส์บ้างเป็นไงบ้างคะเห็นเพิ่งครบรอบสามปีเนาะ
ฮะ สามปีแล้วใช่ไหมครับ
เป็นไงบ้างอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
โห ก็เรียกได้ว่า ก็เติบโตขึ้นนะเนาะแบบแฟนแม้กระทั่งตัวแฟนๆเองก็แบบก็ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็อบอุ่นอบอุ่นคืออะไรอะ
ครับ อบอุ่นฮะ
อบ
ครับ
อบอุ่น ครับก็อบอุ่นใช่แล้วก็โอ้โหมิตรภาพเพื่อนถ้าแบบในกองถ่ายก็เป็นทีมเดิมซะส่วนมากอะไรเงี้ยก็อบอุ่นกว่าเดิมมากๆครับเป็นเพื่อนกันจริงๆไปแล้วอะ
มัน ใช่ อืมครับ
ใช่
ในทวิตเราก็ขึ้นกันตลอดกับวีทุกคนเลยเป็นไงบ้างคะ
ก็
ก็
ล่าสุดเห็นมีวิดีโอคอลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถือเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจที่
อ่า ถือเป็นหนึ่ง
เขาอยากรักเราอยู่ไง
เขาเรียกว่ากำลังใจรายวันนะ
อืม
แสดงว่าเรายังไม่ใช่อะไรนะ ศิลปินนะนักศิลปะแหละยังไม่ตาย
ยัง
ยังอยู่
ยังยังอยู่ยังไม่ตาย
ยังอยู่ ยังยังไม่ตายจากไปครับผม
ครับ
เห็นนอกจากนี้แต่ละคนก็มีช่อง YouTube เป็นของตัว
อืม
ครับ
เองด้วยอ่ะให้ขายก่อนค่ะช่อง YouTube แต่ละคนเลย
โอ้โห ก็ ขายคือเข้าได้ใช่ไหมเข้าเลยครับ
เข้าเข้าเลยฮะเข้าเชิญฮะ
อ๋อไม่ใช่ขายก็ขายคอนเทนต์ ก็เป็นเรื่อยๆไปเปื่อยๆแต่แต่ว่ามันมันสนุกนะผมว่าดูเบาสมองแล้วกันย่อยง่ายฮะ
ครับ
แต่ก็อยากให้ดูไปยิ้มไปแล้วกันแต่เข้าได้นะครับโอ้หลายกล้องนะ
ก็เห็นมีมีมีคอนเทนต์แบบแกล้งคุณ
อะไรนะ
แม่อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมเห็นมี
คุณยาย
คุณยายเออ
ก็มีโอ้ผมแกล้งตลอดนะไม่ไม่ถ่ายก็แกล้ง <laughs> ก็ก็เลยน่าจะได้ตั้งกล้องไว้ก็น่าจะได้เห็นบ้างใช่
อย่างของพี่วอย
ผมก็ รายการ YouTube เหมือนกันก็เข้าได้เหมือนกันนะฮะ ครับผมก็เป็นรายการที่ เหมือนจะพาไปตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะพาไปเก็บเลเวลไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน แต่สุดท้ายมัน มันมันก็เหมือนรายการแบบเพลินๆไปฮะดูสนุกเอ้ยแต่ก็ได้ได้ความรู้ได้อะไรแต่ว่าก็ได้ได้โจ๊กด้วยฮะได้โจ๊กด้วยเหมือนกันครับผม
มันก็ มันก็เก็บเลเวลเหมือนกัน หรือจะรายการคู่ก็มีนะครับได้ได้ได้หมดนะฮะ
ในรายการคู่ก็มี ได้ได้หมดนะฮะ
และในส่วนของหนังนะคะตัวตัวหนังที่เราถ่ายตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้น่าจะอยู่ใน ช่วงจะเริ่ม ฉายแล้วมั้งครับน่าจะเร็วๆเนี้ยฮะ
คือเราสองคนก็พูดไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่รู้เพราะเพราะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้แต่ว่ามันมันน่าจะต้องแล้วแหละ
เพราะเราถ่ายเสร็จแล้วไงมันอยู่ที่เขาแล้วตอนเนี้ย
มันใช่ครับ ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตถ้าเกิดเรารู้ก็เดี๋ยวค่อยแจ้งเป็นข้อมูล
น่าจะเร็วๆนี้ฮะ ครับ
เหมือนเราได้แบบว่าแต่งตัวแปลกๆกับในหนังเรื่องนี้อีกใช่ไหม
แล้วกันนะ
อ่าก็
ยังไงว่า
ก็จะเป็น
ใช่ไหมล่ะผมก็ไม่รู้ว่าตามตาม
มันก็
spoil หรืออะไรมันหลุดไปขนาดไหน
อ่าถ้าเกิดตาม
เอาก็มี line up ออกมาแล้ว
ตามนั้นก็จะเห็นเป็นชุดไทยชุดอะไรอย่างงี้ชุดประจำยุค ประจำพื้นถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ นั่นแหละก็จะเป็นเรื่องของ กู spoil บอกว่าเนี่ย
เรื่องเรื่องของย่อยง่ายครับใช่เรื่องทั้งหมดมันย่อยง่ายอีกแล้ว
มัน อ่าโอเคโอเค
ดูเพลินๆครับใช่
อย่างเมื่อกี้ล่าสุดเลยค่ะเมื่อเสี้ยววินาทีที่ผ่านมามีการแบบเออร่วมงานกับพี่แดนด้วย
อ่าเพิ่งปล่อยไปแล้วเหรอครับใช่ไหม
เอ๊ะ
ปล่อยแล้วค่ะ
เอาปล่อยแล้วเหรอ
ปล่อยแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
ปล่อยบ้าง
อันเปิดเปิดดูเลยแล้วกันนะ
งั้นงั้นผมขอดูไปด้วยเลยได้ไหมฮะ
<laughs> ผมยังไม่ได้ดูเลยฮะ
ยังยังหน่อย
ปล่อย teaser ปล่อย teaser เรียลไทม์ เรือทางสุข
จะปล่อยให้น้องดูจนจบกันก่อน
<laughs> อ่าโอเค
แบบสัมภาษณ์อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมได้เลยมิติใหม่อะ
ก็สุดๆไปตามยุคสมัยยังไงนะครับคำถาม
แบบใหม่ ครับ
มีคำถามแบบ real time ไหมฮะ
เป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับพี่แดนเออตอนนี้เป็นไงบ้าง
อุ้ยก็สนุกครับว่าพี่แดนเป็นกันเองมากครับ
ใช่
ใช่แล้วก็ นั่นแหละแล้วก็ถ่ายมีถ่ายเล่นๆกันด้วย ครับผมเป็น vlog เบื้องหลัง
แต่ก็มีเกรงกีเดสกันนิด
ก็ตอนแรกตอนแรกก็เก่งอยู่ครับ
ๆแต่ก็นั่นแหละความพี่แดนเขาก็จะคุยได้ง่ายหน่อย
แต่หลังๆครับผม
เขาน่ารักใช่น่ารักมาก
feedback หลังดู teaser เป็นยังไงบ้าง
งงอยู่ครับ <laughs> ยังงงอยู่ <laughs> ยังงงอยู่ แต่ดีนะเพลง
ดีผมว่ามูด
ไปโฟกัสเพลงเขาผมว่าเพลงเขาเพราะ
ใช่ครับ
เลย เลยแหละ
อ่ะคราวนี้มาถามเรื่องธุรกิจบ้างแต่ละคนก็มีธุรกิจอ่ะธุรกิจเราเป็นไงบ้างเอ่ย
อ่าก็ก็ดีครับดีเกินคาดเลยแหละ ใช่นั่นแหละ
ธุรกิจอะไรคะไม่ไม่ไม่ขายหน่อยเหรอ
อ๋อ <laughs> ก็มันก็เป็นแบรนด์ขายเสื้อผ้าแต่ผมไม่อยากโฟกัสแค่เสื้อผ้าไงคือแบบเผื่อความอินดี้ผมอยากจะทำอย่างอื่นด้วยผมคือไม่งั้นมันเป็นการ scope ไปผมก็เอาเป็นว่าอยากขายอะไรก็ขายใช่ประมาณนั้น
พี่วอมีไหม
ผมก็มีมีเหมือนกันครับ แต่ว่าผมเปิดขายอันแรกคือ เอ็น เอฟ ที ครับอ่าใน นั่นแหละโลกออนไลน์ไป แล้วก็
ใช่
เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีของ มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ทยอยทำอยู่แต่ว่าเราจะเปิดแบบ ให้มันไปเรื่อยๆครับไม่ไม่ได้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็รอก่อนนะครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานฝากอะไรที่แฟนๆได้ติดตาม
โอ้ก็นั่นแหละฮะ ถ้าสำคัญสุดในปีนี้ผมว่ามันก็พอๆกันแต่ถ้าเกิดยิ่งใหญ่ที่เราภาคภูมิก็คือนั่นแหละครับ
อ่า ฝากซีรีส์พวกเราด้วยนะฮะคนรักรุ่นพี่ครับผม
ใช่ ก็ฝากคนรักไว้ด้วยครับตั้งใจมากฝากทุกคนรอติดตามนะครับผมแล้วก็มี
ครับผม
YouTube
อ่าช่องของพวกเราครับ
มี YouTube ที่เพิ่งขายกันไปสรุปมีคนเข้าไหมครับตอนนี้ยังเนาะ
เข้าไปแล้ว
อ๋อเข้าแล้วเหรอ
เข้าไปแล้ว เดี๋ยวติดต่อไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้มีคนโทรเข้าไปแล้ว
อ๋อเห็นไหมโอเคผู้จัดการคุยโทรศัพท์อยู่แสดงว่าประสบละ
ไม่ไม่ใช่ไลฟ์ด้วย
อ๋อไม่ใช่
เขายังไม่ได้ on air อะไรเลยเข้าแล้วได้ไงวะ
อ๋ออ๋อเหรอ
เออ
โอเคนั่นแหละครับก็ขอบคุณครับ
ครับผม